ต่อไปนะครับบทที่2นะครับ อันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับ PLC ตรงๆแล้วนะครับมีใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยเนาะ บทแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างมีอะไรเยอะนิดหนึ่งแต่ว่า ก็หลังๆนี่จะเร็วแหละนะ ประวัติ PLC พวกนี้คุณก็ไปอ่านเอาเนาะบางทีผม ข้อมูลพวกนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะข้อมูลที่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรคุณก็ มีเวลาก็ไปอ่านนะ ถ้าตรงไหนที่มันสำคัญผมก็จะเน้นๆนะ ส่วนใหญ่ก็เนี่ยในอดีตกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมต่างๆจำเป็นต้องใช้แรงคนมากใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาก็ เอาพวกระบบอัตโนมัติมาใช้ซึ่ง PLC มันก็เป็นหัวใจหลักที่ นี่แต่ก่อนใช้คนมากมายเดี๋ยวนี้ใช้คนไม่กี่คนนะครับก็เป็นหุ่นยนต์อะไรซะส่วนใหญ่ โรงงานในอดีตนะ ก็มีประวัติเนาะผมไม่ค่อยเน้นเรื่องประวัติแต่ว่ารู้ไว้บ้างก็น่าจะโอเคครับ ก็1969ถือว่าค่อนข้างใหม่นะในวงการวิชาการนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโอ้ยระบบควบคุมอะไรนี่ตั้งแต่ 1,800 อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ปลาย 1969 ก็ 50-60 ปีก็ PLC ถือว่ามาไม่นานนะครับ ก็จะมีบริษัทนะครับก็คือมี Modicon นะพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ Allen Bradley ก็มีระบบควบคุมพวก PLC ก็ยังมีอยู่นะบริษัทพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงแรกอันนี้ผมว่าน่าจะ พวกเริ่มต้นเลยนะ1970 ถึง 1979 อ่ะช่วงนี้ก็จะมี เริ่มดีแล้วก็เริ่มเร็วนะครับ ก็มีเรื่องของไมโครโปรเซสเซอร์ขึ้นมา น่าจะมาช่วยนะครับก็จะมี การสื่อสารข้อมูลระหว่างเครื่อง PLC กับเครื่อง PLC ก็คือใช้ Modbus นะครับ Modbus คืออะไร Modbus ก็ไอ้ RS 232 อ่ะก็เป็นตัวหนึ่งที่ต่อแล้วก็ใช้ Modbus Protocol ในการคุย อันนี้เดี๋ยวคำนี้อาจจะจำไว้เลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้เยอะนะครับ อาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังของเทอมนะครับ ก็มี Input Output ทั้งที่เป็น Analog แล้วก็ Digital เนาะตอนนี้เขาเป็น Analog อยู่นะครับ ก็มีการสร้างมาตรฐานสร้างอะไรแบบนี้นะครับ มีภาษาหลายภาษาที่เขียนได้นะครับหลักๆก็จะเป็นที่เราจะเรียนกันเนี่ย คือปกติที่ไทยเห็นใช้ปกติก็ใช้แค่ Ladder นะครับ ปกติใช้แค่ Ladder แต่ว่าก็จะมีที่เราจะทำเนี่ยก็คือจะมี function block diagram ด้วยนะครับก็จะเป็น2ตัวนี้เป็นหลักนะครับ พวก structure text อะไรนี่ผมว่าน่าจะเก่าแหละก็เลยน่าจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะ นี่ก็เป็นใช้หุ่นยนต์ทำพวกหุ่นยนต์พวกนี้ก็จะต่อกับ PLC นะครับ เดี๋ยว ช่วงที่คุณเข้ามาทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ย คุณจะค่อนข้าง อาจจะเห็นภาพนิดนึงว่าหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาควบคุมกันยังไง นะครับจริงๆมันก็จะใช้หลายอย่างเลยนะ ถ้าไอ้เบื้องลึกเบื้องหลังของมันเนี่ยมันก็จะใช้ตั้งแต่พวก ระบบควบคุมทฤษฎีระบบควบคุม PID control นะครับมีตั้งแต่การต่อวงจรอะไรเบื้องต้นขึ้นมาแต่พอมันขึ้นมาสูงๆที่เราจะได้เห็นได้แล้วได้ทำจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นโปรแกรมง่ายๆบางทีถ้าอย่างพวกคุณเนี่ยพอไปเห็น โปรแกรมที่ใช้ควบคุมหุ่นยนต์เนี่ย จะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมันทำแบบทำง่ายเหลือเกินมันทำแบบไม่ได้ advance เหมือนกับโปรแกรมบางอย่างที่คุณเคยเจอมันก็มีแค่ตัวพื้นฐานเป็นคำสั่งง่ายๆนะ หุ่นยนต์เขาก็เหมือนไม่ค่อย ได้มีการพัฒนาให้มัน interface เลยให้มันสวยเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ในการทำงานไปเลยนะครับ เน้นว่าทำงาน ได้เร็วไม่ซับซ้อนมาก โครงสร้างฮาร์ดแวร์ PLC นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ PLC สมัยปัจจุบันเนี่ยสมัยหลักๆเนี่ยหลังๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนของที่เป็น CPU เข้ามาเสริมด้วย นะครับ CPU เข้ามาเสริมด้วยเสริมจากตัว Programmable Logic Array เนาะเพราะมันก็ต้องสั่งการได้อะไรได้เพื่อที่จะ ให้มีการ trigger ตัว contact ของ Programmable Logic Array นะเพราะงั้นมันก็จะมีตัวนี้อยู่แต่ว่าตัวนี้มันก็จะ มันเป็นส่วนประมวลผลกลางแต่มันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับถ้าเราไปมองถึงในเรื่องของไมโครโปรเซสเซอร์ใช่ไหม ก็จะมีความคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีพวก memory อะไรคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ advance อะไรถึงขนาดที่ไปเทียบกับพวกไมโครคอนโทรลเลอร์เนาะ อันนี้ก็น่าจะ คล้ายๆกันนะครับก็จะมี input แหล่งจ่ายไฟ output พวกนี้ นะครับแล้วก็จะมีตัว ที่เป็น ตัว CPU อยู่ ระดับหนึ่งนะ ตัวที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวผมอาจจะลองหา ตัวที่สำคัญสำคัญก็คือ หนึ่งก็คือมีพอร์ตการสื่อสารนะครับพอร์ตการสื่อสาร ก็ตัวนี้จะออกมา เป็น อาจจะประมาณนี้นะครับ คือปกติถ้าเวลาเขา ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยคุณจะเห็น ไปไหนแล้วล่ะ คุณจะเห็นว่าเขาจะมี PLC เยอะมากเลยนะครับนี่นะครับเขาจะมี PLC เยอะมากก็ต่อกันอาจจะเป็น10ตัวเลยเนาะ10 20ตัว30ตัวอย่างเงี้ยนะครับก็ต่อกันยาวไปเลยแล้วก็ใช้สิ่งที่ว่า Modbus เนี่ยเขาก็ลิงก์เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ RS 485ต่อออกมานะครับ มันก็จะมีเพราะงั้นไอ้การสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ตัวหนึ่งของตัว PLC มันก็จะมี ตัวโปรคอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูเข้าหลังนะ ก็จะมีส่วนจ่ายไฟอะไรพวกนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราทำเนาะ คราวนี้ประเด็นหนึ่งที่สำคัญ ก็คือ ตัว PLC เนี่ยก็จะใช้ ระบบเลขฐานนะครับก็คือเป็นเลขฐาน2อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เราเรียนดิจิตอลมานะครับที่เราเรียนดิจิตอลมา ก็จะเป็น เนี่ยมีพวก0101อะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะ พื้นฐานแต่ว่าเราก็อาจจะต้อง ไปทบทวนนิดนึงนะครับทบทวนนิดนึงอย่างพวก AND gate OR gate logic gate นะครับ พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบนี้แหละก็อย่างที่ผมบอกก็คือมี AND gate OR gate NOT gate NAND gate อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมีอันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราเรียนมา เพราะงั้นจริงๆเวลาออกแบบ PLC เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำเนาะอันนี้อาจจะสำคัญแล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเวลา ออกแบบวงจรอะไรแล้วกันนะครับบางที อันนี้ข้อสอบก็อาจจะออกบางทีบอกให้ออกแบบวงจร พัดลมอะไรแบบนี้นะให้ออกแบบวงจร สิ่งแรกที่ต้องทำเวลา จะออกแบบวงจรพวกนี้ ก็คือดู input กับดู output ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาจะใช้ PLC หรือเราจะออกแบบ PLC เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือ ดู input กับ output นะครับ input มีอะไรบ้าง คุณต้อง list มาก่อนนะครับ list ออกมาให้ได้ ถ้านึก input ไม่ออกก็นึก output ก่อนนะครับ เช่นว่า output เนี่ยอาจจะเป็น เปิดปิดใช่ไหมพัดลมก็คือมีเปิดปิดนะครับ on off นะครับ ถ้า พัดลมมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไร หมุน ไปทางไหนใช่ไหมใส่หน้าพัดลมใส่หน้าได้ หมุนไปทางซ้ายหรือทางขวาอย่างนี้นะครับ คราวนี้ input มีอะไรบ้าง input ก็อาจจะมีเป็นปุ่มเนาะปุ่มเปิด หน้าตาเป็นยังไงล่ะ ไม่รู้อ่ะ สมมติมีปุ่มเปิด ก็กดปุ่ม คุณก็ให้เป็น A ก็ได้ เพราะยังไงก็ต้องมี A คราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็น หน้าตาพัดลมสมมติหน้าตาพัดลม มีปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มเปิด อีกอันนึงเนี่ยคือถ้ามันหมุนไปทางนี้นะครับ แล้วถ้ามันชนคุณอาจจะมี limit switch อยู่นะครับ อาจจะมี limit switch อยู่สองฝั่งใช่ไหมถ้ามันหมุน หมุนไปมันชนมัน ก็จะมี B C อย่างนี้นะครับ ก็เป็นเซนเซอร์ พวกเซนเซอร์พวกปุ่มพวกอะไรพวกนี้คือ input นะครับ แล้วก็พวก output เนี่ยก็คือการทำงานของระบบนะ เพราะงั้น ถ้าคุณอยากรู้ว่า เอ้ย เปิดปิดเมื่อไหร่ ก็ดูว่าใช้ input อะไรบ้างนะครับ มันจะหมุนไปทางซ้ายเมื่อไหร่ เมื่ออาจจะเมื่อ A and not B อะไรแบบนี้ นะครับ หมุนไปทางขวาเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ พอคุณมี input มี output นะครับ สิ่งต่อไปที่คุณทำของคุณก็คือเขียน truth table นะครับ เขียน truth table แบบนี้ นะครับ พอเขียน truth table เสร็จก็ ดู logic นะครับ ก็ดู logic ว่าเฮ้ยคุณ logic ของทั้งระบบคุณเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับ เสร็จแล้วคุณก็เขียน ladder program นะครับ เขียน ladder program แล้วมันก็ จะทำงานของมันเอง เพราะฉะนั้น step การออกแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือจะมี นี่นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นเครื่องอะไรล่ะ เครื่องผสมของเหลวระหว่างน้ำอุ่นและน้ำตาลแป้งมันและแป้งมันนะครับ คุณก็ดูก่อนเลยว่า Input มีอะไรบ้าง ก็คือมีเซ็นเซอร์1แหละตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เซ็นเซอร์2ตรวจวัดอัตราการไหลนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์3เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ Output มีอะไรบ้าง Output มีมอเตอร์นะครับ อาจจะมีน้ำอุ่นน้ำตาลแป้งมันเปิดปิดนะครับ ดูแค่มอเตอร์ก่อนนะครับ มอเตอร์ทำงานเมื่อไหร่ ก็เมื่อ มอเตอร์ทำงาน เมื่อ 000 เลยเหรออ๋อโอเค เมื่อ 000 นะครับ ก็คือ อุณหภูมิโอเค ของเหลวโอเค เนาะอันนี้ก็อาจจะทำงานนี้ก็ถ้าเป็น0ก็ทำงานนะ ถ้าเป็น1อันนี้อาจจะไม่ต้องสนใจก็คือสั่งให้ทำงานตลอดเวลาก็คือเหมือนกับ ใช้คำว่า manual จะไม่ค่อยถูกจะเป็น force switch นะครับ ก็คือสั่งให้ทำงานตลอดไม่ว่าอุณหภูมิกับการไหลจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้า00อันนี้ก็คือทำงานนะครับ ถ้าอันนี้บังคับนะครับ อันนี้บังคับเป็น1นี้ก็คือทำงาน แบบนี้คุณก็ต้องทำตาราง logic แบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะให้มีเดี๋ยววันนี้อาจจะให้มีการบ้านที่เป็นให้ลองไปทบทวนนะ คราวนี้พอคุณได้ตารางมาแล้วนะครับ คุณอาจจะเรียกว่าได้ตารางอาจจะไม่ถูกอาจจะเรียกว่าได้สมการมาดีกว่า พอปกติมันต้องทำเป็นสมการ จากตารางทำเป็นสมการทำได้ไหม มันมีวิธีทำอยู่นะ เดี๋ยว ก็ให้ไปทบทวนนะครับ เสร็จแล้วพอมีตารางเนี่ยก็มาต่อลักษณะนี้อันนี้เขาเรียกว่า ladder โปรแกรมแล้ว นะครับ ladder โปรแกรมแล้ว หน้าตาของ ladder โปรแกรมจะมีประมาณนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพวก input นะครับกลมๆฝั่งขวาคือ output อันนี้ก็จะเป็นอะไร A and B or C ใช่ไหม A and B or C หรือ SW1 and SW2 or SW3 นะครับ โอเค ก็ออกมานะครับมอเตอร์ก็มันก็จะทำงานพวกนี้น่าจะไม่ยากมาก ถ้าต่อกับ PLC นะครับก็หน้าตาก็พอต่อสวิตช์เข้านี่นะครับฝั่งอย่างที่ผมบอกไปเนาะ PLC มันจะมี2ฝั่งฝั่ง Input กับฝั่ง Output นะครับ ได้ออกมาเป็น ladder นะครับนี่อันนี้หน้าตาของ ladder โปรแกรม โอเคนะครับ มันก็ทำได้หลายแบบเนาะเช่น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น OR หมดเลยนะครับ ต่อก็คล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับการต่อ PLC เนี่ยก็คือต่อแค่ Input เข้ากับ Output ออกเนาะแค่นี้ส่วนไอ้ข้างในเนี่ย มันก็จะไปสับอะไรของมันเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือหลักๆคร่าวๆของ PLC นะครับ